เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2557 เครือข่ายยุวทัศน์กรุงเทพมหานคร ได้จัดพิธีการประกาศผลรางวัล และมอบรางวัลการประกวดภาพยนตร์สั้นในหัวข้อ ยาเสพติด ติดคิดใหม่ ภายใต้โครงการพลังหนังสั้น พลังเพื่อการเปลี่ยนแปลงปี 2
สำหรับโครงการนี้เนี่ยชื่อโครงการพลังหนังสั้นพลังเพื่อการเปลี่ยนแปลงปี 2 นะครับภายใต้หัวข้อยาเสพติดติดคิดใหม่นะครับผมก็ได้รับการสนับสนุนจากหลายหน่วยงานนะครับ ทั้ง สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดทางกระทรวงวัฒนธรรมทางกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงสาธารณการนะครับผมก็มีผู้เข้าร่วมทั้งหมดเนี่ย210 ทีมจากทั่วประเทศนะครับซึ่ง เราได้คัดเลือกแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันประกาศผล ซึ่งผลงานทั้ง 10 ทีมที่วันนี้ประกาศผลเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นผลงานที่มีคุณภาพ แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติได้ต่อไปครับผม
ภายในงานยังได้รับเกียรติจากดร.ปรีชา กันทยะ ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานการมอบรางวัล ซึ่งภาพยนตร์สั้นที่ชนะการประกวดในครั้งนี้ จะได้รับโล่รางวัลเกียรติยศจากกระทรวงวัฒนธรรม และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด โดยทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในปีนี้ได้แก่ทีม Banluang School Film จากโรงเรียนบ้านหลวงจังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีค่ะ大家好，我们来自班龙学校。สวัสดีค่ะ พวกหนูมาจากโรงเรียนบ้านหลวง ชื่อทีมชื่อว่าบ้านหลวงสคูลฟิล หนังสั้นของพวกหนูชื่อว่าคิดผิดคิดใหม่ค่ะ พวกหนูอยู่โรงเรียนบ้านหลวงก็อยู่ใกล้กับชายแดนไทยพม่า และอยู่กับที่เสี่ยงที่จะติดสิ่งเสพติด พวกหนูเลยคิดหาวิธีและหาหนังเรื่องนี้มาว่าเราจะทำยังไงไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และควรจะปฏิบัติยังไงเพื่อ ไม่ให้ ไปอยู่ใกล้ยาเสพติด
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่ทีม SPF 16+ จากโรงเรียน 2 พิทยาคมจังหวัดแพร่
สวัสดีค่ะ ทีมของเรานะคะ ชื่อว่าทีม SPF 16+ นะคะ มาจากโรงเรียน2พิทยาคมค่ะ จังหวัดแพร่ค่ะสำหรับชื่อเรื่องหนังสั้นของเรานะคะ ก็มีชื่ออยู่ว่า Stop Drugs หยุดเปลี่ยนเพื่อเธอ มีรุ่นพี่นะคะ ปีที่แล้วเขาประกวดหนังสั้นค่ะ แล้ว เขาก็ได้รับรางวัลเหมือนกันค่ะ แต่ว่าปีนี้เราก็มาในแนวรุ่นพี่ค่ะ คือว่า สืบต่อรุ่นพี่ค่ะ เราใช้ภาพวาดเป็นการสื่อนะคะ สื่อความหมายของหนังค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ทีม Low Cost จากโรงเรียนพะเยาพิทยาคม และสำหรับรางวัลชมเชยจำนวน 2 รางวัลได้แก่ทีม สันติชน Production House จากโรงเรียนอิสลามสันติชนกรุงเทพ และทีม Fresh Kid จากโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งภายในงานนอกจากพิธีการประกาศผลรางวัลและการมอบรางวัลแล้ว ยังมีกิจกรรมต่างๆ อีกมากมายอาทิ การแสดงดนตรีไทยสากล และการแสดงชุดพิเศษจากโรงเรียนบ้านหลวง